นี่คือไฟพาร์ 18 LED นะครับ ตัวนี้จะเป็น LED ดวงใหญ่ด้านหน้า 18 ดวงครับ ลำแสงพุ่งไกลได้เป็น 100 เมตรนะครับ ชัดเจนอยู่ที่ประมาณ 50 เมตรนะครับ แสงสีสวยงามนะครับผม ลำแสงพุ่งใหญ่แสงสีสดใสนะครับผม บอดี้พลาสติกนะครับผม ส่วนแขนยึดจะเป็นเหล็กบางเคลือบสีอย่างดีนะครับ กันสนิมให้นะครับผม มีรูยึดเกาะให้ด้วยนะครับ ท่านสามารถยึดตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับผม เป็นแบบเสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้ทันทีนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงครับ เมื่อมีจังหวะเพลง เมื่อมีเสียงเพลงจังหวะดนตรีหรือว่าเสียงมากระทบนะครับ ตัวนี้จะวิ่งตามจังหวะเสียงนั้นทันทีเลยครับ เสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้ทันทีนะครับ นี่คือแสงออกมาที่ส่องออกมานะครับ แสงจะออกเป็นลำแสงสีสวยสดใสนะครับผม